เอาละผมสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะ วันนี้เป็น day ที่ 2 แล้วนะสำหรับการแข่งขันกับพวกเราชาวนิกมากาแล็กซี่นะครับผมตอนนี้ก่อนที่เกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะมีการพูดคุยกับน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็บูมให้กำลังใจกันก่อนนะครับ ก็กราบสวัสดีกันอย่างเป็นทางการสำหรับ EP ที่ 2 นี่ทีมงานนะครับผม production โอ้โห ไม่เจอกันวันเดียวตอนนี้ เป็นอันนี้เขมรหรือเปล่า ดูจากหน้าใช่นะ ดูจากทรงหน้าแล้วใช่นะ
ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นลองญี่ปุ่นนะครับ
หน้าพม่าแดนใต้สมมติ
พม่าแดนใต้นะครับ วันนี้พี่ออฟความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
มันเกือบถึงอะแต่มันยังไม่ถึงก็เลยแบบยังมันเกือบจะดีใจแล้ว แต่มันแบบยังดีใจไม่ได้
มันใช่พี่มันเป็นแบบครึ่งๆกลางๆนะ
ถ้าพูด
ขอเก้าอี้มา
ได้ล้อมา4 อันละ
ได้ล้อมา4 ล้อแล้ว แต่เก้าอี้ยังไม่มา
ก็ถ้าวันนี้
เปิดไมค์ในเกมวะเนี่ย
จบได้ดีก็คือ
จบได้ดีแต่เก้าอี้มา
ล้อหายด้วย
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ก็ต้องฝากน้องๆทุกคนเดี๋ยวเราจะบูมให้กำลังใจกัน ตอนนี้เข้าห้องเรียบร้อยแล้วนะ เกมแรกกำลังจะมาแล้วมาทุกคนมา เรามาบูมเซนโลโฮเฮลกันดีกว่า
ให้ทุกคนไปทาโคโลนะไอ้เหี้ย
มึงฟังนี่มึงลุกขึ้นดิน้อง
ไม่
มือผมเขียวนะผมเพิ่งยีมา
โอ้ยมาเจอทำไมอ่ะ
เฮ้ยวันนี้ของจริง
มาพี่
เล่นให้เหมือนเดิมวันนี้เราได้เปรียบโอกาสเราเยอะ อย่าติดเล่นไม่ใช่อย่าติดเล่นสักทีดีมั้ง
เดี๋ยวได้เดี๋ยวคุณเปิดเนี่ย
เปิดแล้วก็บูมเลยนะ
โอเคก็เล่นให้เต็มที่เล่นให้เหมือนเดิมไม่ต้องไปเกรงแค่เราต้อง regroup ไปนิดนึงวันนี้เพราะว่าหลายๆทีมอาจจะเล่นไวขึ้น
ตีมาปัญญามี
อากาซาเซโม
เฮ้ยเดี๋ยวฝากอีกนิดนึงเหมือนเดิม คือวันนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าทุกทีมน่าจะมีปาปริก้าแน่เห็นไหมเล่นนะให้
แต่ลิกระปุ๋งเลย
ลิกระปุ๋งนะกาซาเซโม
ไม่เอารถแล้วเหรอพี่
ไม่เดี๋ยววันนี้
คืออะไรวะ
เหลือ6 เกมสุดท้ายที่เราจะก้าวไปหยิบถ้วยแล้ว ตอนนี้เราก้าวขึ้นไปแล้ว1ก้าวอย่าให้ใครมาขัดขาเราได้
ได้พี่
ไอเมลสติเยอะๆเตือนเพื่อนด้วยไอดิวก็รู้อยู่แล้วว่าจะเอา MVP แต่มึงก็ระงับยั้งชั่งใจหน่อย
มาใช่ไหมเนี่ย
มึงดีดอะไรอ่ะมึงดีดอะไรอ่ะน้อง
เรากำลังจริงจัง
เรากำลังจริงจัง
พูดจนเอ๋อเลย
ถ้าชนะได้กูให้อีกเชลหนึ่งน้องเอาจริงๆวันนี้พวกเราไปถึงแน่นอน รอบระดับประเทศ นี่คือก้าวแรก แต่มันไม่หมดแค่ก้าวนี้ เราจะไประดับโลกกัน
พอจบตรงนี้ก็ไม่ต้องกลับบ้านเดี๋ยวลุยตัว
เราเลยลุยกันต่อ World Series ก็จะเป็นของพวกเราเว้ยถ้าเราทำได้แบบนี้ น้องวันนี้เราสู้โอเคไหม
สู้
สู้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 นี่มาเล็กสู้หนึ่งสองสาม
ใส่ลิก
อะไรวะ
อะไรวะ กาแล็กสู้สู้ซี่สู้สู้ซ่าซ่าปาตังก้าปาตังเกียจะดีนะไม่มีเต้นต่อ เอาละตอนนี้เราพร้อมแล้วที่จะดูการถ่ายทอดสดแล้วก็การแข่งขันของน้องๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วย ตอนนี้เราเป็นแบบ feel ถ่าย real time เลยไม่ได้jump cut อะไรมากมายนะ เป็น feel แบบ real ๆยาวๆ เพื่อให้น้องๆได้เห็นบรรยากาศ แบบดื่มด่ำใครที่เป็นแฟน Nigma Galaxy นะครับ เราไม่จบแค่นี้แน่นอน ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราทำได้ดี แล้วเราได้แชมป์นะครับ เราจะไปต่อกันที่ World Series แล้วต้องบอกเลยว่า เราเต็มที่กันแน่นอนครับไม่อยากจะโม้ไปมากกว่านี้ ถ้าโม้เยอะมากกว่านี้เดี๋ยวจะโดนคิวนะครับผมเดี๋ยวเราไปรอดูการแข่งขันในเกมนี้เลยดีกว่า ไปดูว่าตอนที่เขาได้รับชัยชนะเนี่ยมันมีความเฮฮาปาร์ตี้ขนาดไหน แล้วก็เสียงตอนบรรยากาศตอนแข่งจริงอ่ะมันตื่นเต้นขนาดไหนนะครับไป
มาแล้วกับคลังแสงการันตี ชุดแฟชั่นแบรนด์ Potential พร้อมท่าสเก็ตบอร์ดใหม่ โคตรเท่เลยบอกไว้แค่นี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะครับผมกับกิจกรรมดีๆ Potential X Booyah Day Mail and Emote กิจกรรมดีๆมีตั้งแต่วันที่ 19 ตุลาคมถึงวันที่ 25 ตุลาคมนี้ อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมนี้กันด้วยนะครับ การันตีพร้อมท่าสเก็ตบอร์ดได้แน่นอน และกิจกรรมต่อไปมีหนวดมีเครา มีเราบ้างหรือเปล่าอ้ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ย กับกิจกรรมกล่องโทเค็นหนวดมัดใจสะสมโทเค็นไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะมากับหนวดใหม่แว่นแดง เฮ้ย เท่เกินไปหรือเปล่า แต่ไม่ได้หมดเพียงเท่านั้น เพราะในกล่องสุ่มโทเค็นตรงนี้มีทั้งไอซ์วอลปีกและไอซ์วอลไฟมาให้สุ่มกันด้วย และรวมหนวดหนวดไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผม กิจกรรมมีตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคมจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้เลย อย่าลืมไปสะสมโทเค็นและมาแลกหนวดกันเลยนะครับบอกเลยว่าถ้ามีหนวดแล้วมีเราแน่นอนเฮ้ยและกิจกรรมต่อไปบอกเลยนะฮะว่านี่เป็นกิจกรรมสายไฮไลท์ชัดๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นกางเกงปีกนกสีฟ้า สีฟ้าแบบดีแท็กวันนี้มาในตรีมใหม่ครับกับกิจกรรมกางเกงปีกนก สีขาว เฮ้ย เท่เกินไปหรือเปล่าตรงนี้มีทั้งกางเกงและมีทั้งรองเท้า แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นคือลด 50%ในการหมุนครั้งแรก เหมือนได้ฟรีไปเลยนะครับกับ BW Angelic นะครับผม กิจกรรมนี้ไม่มีไม่ได้นะครับ เป็นกิจกรรมที่ต้องร่วมสนุกกันแล้ว กิจกรรมมีตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 4 พฤศจิกายน อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมนะครับ เป็นเจ้าของได้แล้วในกิจกรรมหอคอยเสรีภาพเฮ้อแล้ววันนี้อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมรับตัวละครดูหน้าฟรีด้วยนะครับเออสุดยอดไปเลยของฟรีเยอะแยะมาก และกิจกรรมสุดท้ายในวันนี้บอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นแอนิเมชันเปิดตัวที่โคตรจะเท่มาพร้อมกับ motorbike ที่โคตรจะเท่มากๆเลยนะครับคลังแสงการันตี ถ้าเปิดตัวใหม่ระดับ top ๆของวงการ Free Fire เล่นกิจกรรมครบ 6 ครั้งรับไปเลยนะครับมอเตอร์ไซค์ฟรี และเหนือกว่านั้นครับ มีไอซ์วอลตัวใหม่มาด้วยบอกเลยว่าไม่ธรรมดากิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนะครับ เล่นกิจกรรมเพียง 6 ครั้งเท่านั้น โอ้โห รับมอเตอร์ไซค์ฟรีไปเลย ไม่มีไม่ได้แล้วห้ามพลาดเด็ดขาด การเปิดตัวของพวกเราสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด เอาละครับผมอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมดีๆ จากทาง Free Fire กันด้วยนะครับ และตอนนี้เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันต่อเลย let's go.
ชุบได้
ร้อยมึง
30 วิไอ้เหี้ย
แล้วก็ต้องลงหน้าไอ้หน้าเมืองเรานี่
ทันเหรอวะมึงยากี่กล่อง
มา
มียากี่กล่อง
ที่หกมึงเข้าก่อนได้ปะ
เหลือ20 วินะ
20 วิแล้วนะ
เผลอๆนะถ้าเกิดทางด้านอีโวไปเคลียร์ CGGG ก่อนแล้วเจ็บมาเนี่ยกินกระหายเลื่อนมาแน่นอนแต่ว่าฟิลกอตตรงนี้ครับซอฟโดนยิงมาก่อนจากทางด้านจับล้อจับกอรูใส่อยู่ครับจากมุม3ก้อนตรงนี้แต่ว่าอาราสกาก็ต้องออกแล้วเพราะวงมันกินเพื่อนกินตรงนี้แล้วการทางด้านไอวอลไปก่อนทางด้านอีโวออเรดี้รอจังหวะที่ดีที่สุดที่จะเล่นแต่เลือก CGGG ก่อนครับอีโว
โอ้ยอีโวฟีนิกซ์จะมาแล้วสำหรับในเกมนี้ฮะกดดันไปนิกมาจบอันดับ3ไปแล้ว
ดาวเนี่ย
ทิ้งให้ครับทิ้งให้
มึงรอตั้งให้วอลก่อนนะ
ตั้งให้ตั้งให้
บอกไว้นะเหี้ย
รอไปเลยปะ
ไม่มีดีอยู่ โอ้โห M79 ไอ้เหี้ยเลย
มีทุกมุมนะฮะสามมุมตรงนี้ KOG เล่นอยู่ด้านนอกนะฮะส่วนอีวอนฟินิกเล่นอยู่โซนในบ้านหมดเลยส่วนนิกมากันที่ซอฟยอมหยุดเวลาแค่ตรงนี้แค่ที่10เท่านั้นนะ
ใช่ครับ
เพื่อนเลยเพื่อน
เอาดิกมาพลาดแล้วคาราเมลล้มลงไปครับแล้วหวบเลยบอกเลยว่ารถนี่หวบภาพครับ
เอาแล้วนะอย่าบอกว่า
โมชิจะตายวงโมชิเข้าวงไม่ทันตอนนี้เหลือ2คนครับนิกมาแล้วเก็บไปจบเกมเป็นนิกมากาเล็กซี่
เฮียไม่ทิ้ง
เฮ้ย19
สวยกระสุนอยู่ในบ้านกระสุนอยู่ในบ้านกระสุนอยู่ในบ้าน
โหทิ้งมาดิ
ดิวมาดิวมา
เฮ้ยเราไปเล่นตรงเนินหน้าเราได้นะเว้ย
ไม่ต้อง
รถไปเดี๋ยวกลัวนี่ก่อน
เนี่ย79ใช่ไหมให้เรากระสุนที่บ้านกูเนี่ย
ฟิวยิงดิฟิว
กระสุนนี่กะกระสุนอยู่ไหนเอ้าก
ระสุนในบ้านนี่รีบหน่อยไอ้พวกกูมีลูกเดียวมี
มีรถเนี่ยมีรถก๊อฟขึ้นรถดิ
ถ้าแต่กูอ่ะแต่กูไม่ไงวะ
ไม่เมลเราเล่นหน้าเนินได้
มึงได้
ไปเลยวิ่งได้วิ่งได้
ดรอปดิวดรอปดิวดรอปสามดิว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 ดรอปพี่สามดิวพี่วิ่งตามตัวอยู่ข้างหน้ามีตัวนะอีโวตนะหลูขวามือล่างอ่ะลองนะ กด
ซ้ายบวกกันอยู่หรอ
กูไปโดนให้มึงลองกดได้ปะ
โอ้โหอีโวได้ลำบากนะฮะนิกมาบีมา
แล้วเผลอๆจะมีโอกาสโดนปิด 2 ทีมด้วยเพราะเมจิกก็ได้ยินแล้วว่ามีการปะทะอยู่ครับอีโวตยังต้องชนะอยู่นะครับแต่ว่ามันเล่นยากจริงๆเพราะลงไปเล่นในพื้นที่ทางหน้าล่าเราเลยที่ก็เจ็บเหลือเกินครับปาสวนกลับมาตรงนี้แต่ออเรดี้ก็พังตรงนี้สกายเลอร์ส่งไปไอวอลพังก็จริงเราทิ้งดิวไปก่อนเลยครับเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีคาราเมลต้องไปเล่นทางด้านหน้ากีฬาโดนดาวตรงนี้เหลือแค่โมชิคนเดียวอีโวตกำลังจะจบ4และ M79 คาราเมลเอาให้ดิ
เก็บ3ฮะโมชิก่อนไล่ต่อที่ออเรดี้แล้วไปปิดในตัวสุดท้ายเมื่อกี้ที่อยู่กัน2คนนะ
เฮ้ยกระสุนใกล้ๆ15นะ
เฮ้ยขวามีตัวหินขวามีตัวหินขวามีตัว
แชมป์
มันมีปืนไหม
เฮ้ยมันมาตีกันเหรอเฮ้ยมันดันมาตีกันเหรอมึงรีบขึ้นมาดิมึงรีบขึ้นมาแบ่งให้ไว้กูดิ
ขอนี่ก่อนรีเซ็ตก่อน
เหลือ7
มันตีกันอยู่มันตีกันอยู่เลย
มี12
มึงรีบขึ้นมาหน่อย
เหลือ4ตัวเหลือ4ตัวเหลือ4ตัว
โอ้ยเหี้ยมึงต้องรีบมาแบ่งไอ้วอยกูเนี่ยกูไม่มีไอ้วอลเล่นขยับไม่ได้
มาตีกันตรงไหนขวามือมีเนี่ยใช่ปะ
เคลียร์กันเสร็จแล้วน่าจะเคลียร์กันเสร็จแล้ว
วิ่งขึ้นไปเจอ
ไม่มึงเอาไอ้วอลไหมกูหน่อยตอนเนี้ย
ฟิวไปดิ
มาดิเฮียกูอยู่นี่
มึงไม่เข้าวงมาวะ
มาตีกันป่ะน่ะฟิวเช็คดิ
ดาว
ไว้กูใบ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 ให้กูใบให้
ดาวดาวกูสั่งได้
หินหินหิน
จอจอ
จอนี่หินนี่ต้องหินนี่
จอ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 ให้พี่มิวหนู
เจ็บเจ็บ
เฮ้ยมันไม่มีก่อน
ดาวหนึ่งโห
ไหวเล่นให้
แชมป์มะเนี่ยแชมป์
ดาวอีกตัวท้ายน้อง
ตัวกู
comeback เฉยเลยตอนแรกอีโวกับ CG ดูดีนะ KG ด้วย
ถ้าเมจิกยิง NGX ตรงนี้ได้อีกนะแล้วคว้า Booyah แต่ว่าฟิกเซอร์ตรงนี้มาก่อนครับแต่ว่า NGX ตรงนี้ไม่มีดีลแล้วครับ
ถูกซ้ำอ่ะ
เหลือ3เท่ากันในจังหวะค่าพิษตาครับเมจิกเสียความได้เปรียบตรงนี้ไปแล้วปาระเบิดสวนมาตัวสมิงยังปาระเบิดโดนไปสมิงยังเจ็บสมิงยังเจ็บไม่มีพื้นที่ได้ยิงแล้วตู้ไกลเข้าตามของ NGX ครับตัวต่อตัวมันไม่มีใครหยุดเขาได้จริงโอ้โห M79 เอาตรงนี้มาแล้วจบ2ยังไม่ได้ Booyah หรอเมจิกอะ
แจมยอดไอ้เหี้ยเร็ว
นั่นเอง
เกี่ยวแชมป์แล้ว
คิวไอ้เนี่ย
สวยน้อง
ยอดกี่คิวกี่คิวกี่คิว
โคตรเก่งพวกมึงไม่โคตรเก่ง
13 คิว
13
ไอ้เหี้ยแชมป์กูไม่ได้ยิงใครเลยทีมกู
ไอ้เหี้ยกูแชมป์เลยไอ้เหี้ยกูแชมป์แล้วสัส
เดี๋ยวเว้ย
ไอ้เหี้ย13 คิวใช่ไหม
เฮ้ยซ้ายกูมาเมลเมลซ้ายกูเนี่ยตรงนั่นแหละ
ไหนวะ
มันมีตัวนึงมันมีตัวนึงมึงอย่าเพิ่งเสียดิ
โหลมันขับรถโหล
ไม่มีท็อปไปแล้ว
เฮ้ยแล้วใครวิ่งมาวะมันตายแล้วเหรอ
70จะดาวแล้วตัวนั้นน่ะ
แป๊บที่ไม่ดู
101ดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ยิงให้ดิวหน่อยพี่หลายเพราะว่า
ไอ้เหี้ยกูไม่รอดแล้ว
ดาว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 
เฮ้ยเหลือตัวเดียวโหลสองตัวสองตัวยัดไปอีกยัดมาเลยเลยตรงนี้ตรงนี้มันไม่มีไอวอลโหล
ขวาล่างพี่มิ้ว
โอ้โหยิงโดนหน่อยไม่ต้องรีบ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 เหลือวงเหลือ20วิ
ดาวเหลือซ้ายตัวเดียวซ้าย
จ่อให้
93
12 คิวตรงนี้ถ้าเป็น Booyah ของอีเวอร์ฟินิกแฟนๆของเสือขาวน่าจะใจชื้นพอสมควรแล้ว
แต่ไปโดนน้องก่อนแล้ว
เกมนี้ก่อนคุณโดนมาก่อน1 kill เหมือนกันนะแล้วนิกมาเหลือ2 3 ต่อ 2นิกมามีแค่2ซ้อมกับคาราเมลและคาราเมลเกมนี้ M79 มาย้อยๆได้มาแล้วลูกนี้มันจะเต็มๆมาโดนเกตไฮหรือเปล่ายังเอาตัวรอดไม่ได้อยู่พยายามยิงโค้งซัดมาแล้วโมชิยิงสวนมาอีกหนึ่งเหมือนกันแลกกันไปแลกกันมาแล้วตอนนี้เหลืออยู่2 ต่อ 2 2 ต่อ 2โดน M79 คาราเมลแล้วลูกนี้ มาไม่มาตัวไปครึ่งหลอดแล้วสำหรับโมชิน่าจะรอดยากแล้วสำหรับเกมนี้นิกมากาแล็กซี่ Booyah ต่อเนื่องอะ
ตายเหอะ
ตาย
เอา MVP
ไปเฮ้ ไอ้เหี้ยแชมป์อีกแล้ว แชมป์อีกแล้ว
มิวโดนคาราเมลไอ้เก้าไอ้เหี้ย20 กว่าเม็ดไอ้สัตว์คุย
ต่อไป
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเมล
ดิ 11 คิวไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลยได้4 คิว
ไม่ยักษ์เอาเนี่ย 79
แน่นอนแหละเห็นหน้าพวกเราสองคนนี้แล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรนอกจากการประกาศแชมเปี้ยนของเราในซีซั่นที่ 7 ตรงนี้นะครับ
ทุกคนพร้อมหรือยังคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วตอนนี้ก็ไปเจอกับแชมเปี้ยนของคุณกันเลยค่ะ และแชมเปี้ยนประจำ Free Fire Pro League ซีซั่น7 Presented by dtac ได้แก่
นิกมา กาแล็กซี่โอ้โหไม่ผิดคาดครับ 2 วันเล่นดีสุดๆครับนี่ฮะ บรรดาโฉมหน้าเราแชมเปี้ยนของเราครับโอ้โหเล่นดีทุกคนนะไม่มีทีมคนไหนที่แบบไม่ติด รายชื่อที่แบบยิงมาแบบเยอะๆเลยดิวก็ดีฟิลก็ดีนะคาราเมลนะโอ้โหมีกันครบทุกคนเลยนะฮะแล้วก็น้องๆตัวสำรองรวมถึงทีมงานของนิกมากาแล็กซี่ด้วยนะครับ
กล้องเยอะด้วย โอ้โหกล้องพร้อมเลยว่ะไอ้เหี้ยช่วงนี้เนี่ย ก่อน รอก่อน
เห็นอย่างนี้แล้วรู้สึกไงเดียว
โอ้โห ไอ้เหี้ยกล้วยเยอะจังวะ
ลิงสองตัวอย่าแย่งกันนะ
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย
แมว
กินก่อน
กินที่อะไรกูไม่กิน เฮ้ยอย่า ไม่กินพี่ก็กินสิไอ้เหี้ยลิงหัวทองเนี่ยพี่ก็กินก่อน เอ้ยไม่เอา
เดี๋ยวมึงก็บอกดิปูปู
ปู
เดี๋ยวก็ปูปูเนี่ยโอ้ยเหี้ยพี่มึงสับบ้อน
นิวคำหนึ่ง
พี่ก็กินดิ
ไม่กิน
ไม่กินเหรอไอ้เหี้ย
ของกว้างๆกว้างๆดิดิว
เนี่ย
ไม่เอา
ไม่มึงเห็นคอนเทนต์ไอ้นี่ใน TikTok ป่ะ
ไม่เอา
กินมึงอ้าเฉย
อาเฉยมันจะได้รูปไงอาเฉยมันจะได้รูปไง
เร็ว
เร็วน้องขอรูปเดียวรูปเดียวสวยๆไอ้เมล รูปเดียวสวย
ๆเดี๋ยวกูตบไอ้แก่ดิ
อาปากดีดิว
แป๊บเดียวเร็ว
มุมกำลังสวย
กันออก
เดียวกูไม่อยากได้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูอยาก
ไอ้เหี้ย
กินได้กินได้กินได้ชะลงนั่นเรา เดี๋ยว
อะไรไปทีมนู้นตายกันหมด
ได้ เยอะจัดกล้วยเยอะจัดถูกใจจัดทำแอคทำทรงแอคไม่ชอบไปงั้นแหละ
พี่อย่าแม่งซื้อมาเผื่อ
ตู้เสื้อผ้าพี่ซ่อนไว้เต็มเลยอ่ะกล้วยอ่ะ